ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนำ Google Sheet นะครับไปใส่ในเว็บไซต์ของเรานะครับในระบบงาน OIT นะครับเริ่มต้นเนี่ยให้เราไปที่ไฟล์ตัวที่เราจะนำมาใช้นะครับ แล้วก็ไปกำหนดสถานะนะครับ ให้เป็นไปเลือกที่แชร์นะครับ แล้วก็เลือกแชร์นะครับ ให้ทุกคนเข้าถึงข้อมูลนะครับ ก็เลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับกำหนดเหมือนกับไฟล์ทั่วไปนะครับ ที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นนะครับ หลังจากนั้นให้เราเปิดไฟล์นะครับดับเบิลคลิกไฟล์ตรงนี้นะครับ ระบบก็จะมาเปิดไฟล์อย่างนี้ให้เราใช่ไหมฮะ เมื่อเปิดไฟล์เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ให้เราไปที่ตัวเมนูว่าคำว่าไฟล์ตรงนี้นะครับไฟล์ แล้วก็ไปเลือกแชร์นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาตรงที่แชร์นะครับ แล้วมันก็จะมีปุ่มที่บอกว่าเผยแพร่ไปยังเว็บไซต์ตรงนี้ครับ ให้เราเลือกปุ่มนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับเมนูที่ชื่อว่าฝังตรงนี้นะครับ ฝังนะครับ อันนี้เผยแพร่ก่อน กดเผย ถ้าเจออย่างนี้ให้กดเผยแพร่นะครับ แล้วก็โอเคนะครับในนี้ระบบเขาก็จะสร้างไอตัว iframe ออกมาให้นะครับ เหมือนกับ YouTube นะครับคล้ายๆกันนะครับ เราก็คัดลอกนะครับ คัดลอกเสร็จปุ๊บเราก็ไปที่แพลตฟอร์มนะครับ แพลตฟอร์ม ตัวที่ทำเนื้อหานะครับ ให้เราเลือกเป็นประเภทเขียนบทเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เขียนบทเรียนนะครับ เมนูเขียนบทเรียนนะครับ และให้เราเลือกเขียนเขียนเรื่องตรงนี้นะครับ ก็จะไปที่หน้าเอาข้อมูลมาใส่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปที่ตัวมันจะมี 2 โหมดนะ insert กับ home นะครับ เลือกเมนู home ตรง home อันเล็กๆ ตรงนี้มันจะมีคำว่า HTML นะครับ ที่เอาเมาส์ผมขยับขยับจุดนี้นะฮะ ให้เราเลือก HTML หลังจากนั้นเราก็เอาลิงก์เมื่อกี้นี้ iframe เมื่อกี้นี้ใส่ไปได้เลยที่เราคัดลอกมาจาก Google Sheet นะครับ แล้วเราก็โอเคตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะออกมาเล็กๆ อย่างนี้นะครับนะครับ มันก็ไม่ยังไม่สวยงามเนาะ คราวนี้วิธีการที่จะทำให้มันมีเต็มแสดงผลเต็มเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะขยายโค้ดให้ดูนะครับ ตรงนี้โค้ดที่เรา Copy มาเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมขยายขนาดตัวอักษรเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าอักขระที่เขาว่ามาเนี่ยนะครับ เราต้องกำหนดขนาดให้เขาหน่อยนะครับ ก็คือเอาไปวางไว้หลัง double quote คำว่า fail เนี่ยนะครับแล้วก็พิมพ์ความกว้างนะครับ width เท่ากับนะครับ แล้วก็เครื่องหมาย double quote หรือตัวงองูนะครับ แต่เป็นแป้นภาษาอังกฤษนะครับ ตรงตำแหน่งงองูนะครับสองครั้งนะครับ double quote 1 2 แล้วก็ใส่ขนาดลงไปที่ 100 นะครับกำหนดความกว้างเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 100%ก็คือจะแสดงผลเต็มพื้นที่ในหน้าแสดงผลนะครับ แล้วก็ตรงนี้เคาะหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อที่จะใส่อีกตัวนึงก็คือ height นะครับ มี y แล้วก็ต้องมี height นะครับ h e I G H T นะครับตรงนี้เราก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับนะครับแล้วก็เช่นเดียวกัน double quote 2ครั้งนะครับ 1 2นะครับตรงตำแหน่งงองูนะครับแต่แป้นพิมพ์ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็ใส่ความสูงเข้าไปอย่างเช่นผมจะกำหนดที่ 700ตรงนี้จะมีความหมายเป็นพิกเซลนะครับ แต่ว่าไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ให้ใส่ตัวเลขลงไปเฉยๆเลยนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะเพิ่มเติมเข้าไปก็คือจะเป็น y กับ height ตรงนี้ครับ y height ตรงนี้นะฮะ นะครับแล้วเราก็ copy คำนี้ไปใช้ก็ได้นะครับคำนี้ copy ไปนะครับคัดลอกไปนะฮะแล้วก็ ปิดตรงนี้เลยตรงนี้ลบทิ้งได้เลยนะครับลบทิ้งได้เลยนะครับแล้วก็ไปในส่วนของ HTML ตรงนี้นะครับแล้วก็วางนะครับวาง ตรงท่อนท้ายนะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ y height นะครับ 100% กับความสูง 700 นะครับแล้วเราก็กดโอเคนะครับเห็นไหมฮะ ไอ้ที่เราใส่เข้าไปก็จะแสดงผลกว้างขึ้นนะครับอันนี้ก็คือสมบูรณ์แล้วเราก็กดบันทึกนะครับบันทึกตรงนี้ นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเรากลับมาที่ตัวนี้ของเรานะครับเราลองกดแสดงผลตรงนี้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่านะครับเอกสารที่เป็นไอ้ Excel ของเราเนี่ยก็มาแสดงผลตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับมีข้อสงสัยใดก็สอบถามมาได้นะครับสวัสดีครับ